สมุนไพรมะตูมแขก มะตูมแขกเป็นพืชที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในอเมริกาใต้ แถบประเทศบราซิล อาร์เจนตินา และปารากวัยนะครับ ลักษณะจัดเป็นไม้ต้นขนาดเล็ก สูงได้ถึง 10 เมตร มีกิ่งก้านมาก จนมองไม่เห็นลำต้นนะครับ ใบอ่อนสีแดง ขอบใบมีลักษณะเป็นหนาม ต้นตัวผู้และต้นตัวเมียแยกกันคนละต้น ดอกออกเป็นช่อเล็กๆสีขาว ดอกตัวผู้และดอกตัวเมียมีลักษณะคล้ายกัน ออกดอกได้ทั้งปี แต่พบมากในช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับ ผลเมื่ออ่อนมีสีเขียวและเปลี่ยนเป็นสีแดงสดเมื่อแก่ เนื่องจาก ผลมีสีสดสวยและออกดอกได้ทั้งปี จึงนิยมนำมาปลูกเป็นไม้ประดับ ผลเมื่อแก่จัดเปลือกจะแห้งติดเมล็ดคล้ายพริกไทย ชาวอเมริกาใต้ใช้ผลมะตูมแขกแทนพริกไทยนะครับ สำหรับประโยชน์ทางคุณค่าอาหารนะครับ เก็บยอดผักสดหรือผลทั้งอ่อนและแก่นะครับ กินแกล้มกับลาบ ใช้เป็นเครื่องเคียงอาหารประเภทลาบต่างๆได้เป็นอย่างดีนะครับ ใช้เปลือกโดยการต้มดื่ม กินครั้งละครึ่งถ้วย วันละ2 ครั้ง หรือใช้ใบแช่น้ำ ให้ดื่มครั้งละครึ่งถ้วย โดยกินวันละ2 วันต่อครั้ง แต่ถ้าเตรียมเป็นยาดองให้รับประทานครั้งละ 2-3 มิลลิลิตรนะครับ วันละประมาณ2 ครั้งนะครับ สำหรับ สรรพคุณทางยา เนื่องจากเป็นพันไม้ที่มีน้ำมันหอมระเหยหลายชนิดนะครับ ประโยชน์ หลักๆด้านยา นะครับได้แก่ เนื่องจากมีฤทธิ์ สามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรีย และเชื้อราได้ นอกจากนี้พบว่าสารสกัดของมะตูมแขก ช่วยลดการอักเสบ ควบคุมการเต้นของหัวใจ ช่วยรักษาโรคความดันต่ำ แก้ท้องผูก กระตุ้นการหดตัวของกล้ามเนื้อและรักษาบาดแผลครับ
ค่ะที่ติดตามชมค่ะ ติดตามชมอย่าลืมกดตามนะ บาย